มีความสุขทิปส์กันได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็คือเราจะเริ่มจากระบบชลประทานของแม่ของก่อนเลยค่ะ
จ้า
จะเป็นระบบชลประทานน้ำทิพย์นะคะ เอาไว้ให้บุคลากรในแม่ของใช้นะคะ
ค่ะ
ส่วนหากถ้า ชาวแม่ของท่านใดนะคะ เกิดหิวขึ้นมานะคะ เรามี ร้านข้าวแกงเทวดาค่ะ ให้ชาวแม่ของได้กินนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้อ้าวความสนุกอยู่ไหน นี้ค่ะสวนน้ำชาวแม่ของค่ะ ใช้น้ำจากน้ำทิพย์ต่อค่ะส่วน ต่อไปนะคะเรา ที่นี่ก็มีการเขาเรียกว่ามีที่พึ่งทางใจนะคะ เป็น ศาสนาพุทธค่ะ และศาสนาพุทธของเรานะคะ ถ้าชาวแม่ของนับถือนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีแสงแดดค่ะ เพราะแสงแห่งพระธรรม ส่องมาถึงชาวแม่ของได้ทุกคนค่ะ นอกจากนี้ Wi-Fi ค่ะ
จ้า
Wi-Fi ก็มาจาก ศาสนาพุทธเช่นกัน
เรดาร์เรดาร์
ใช่ค่ะ และ
ทุ่งนามีไว้ทำไมอ่ะ
อะไรนะคะ
ทุ่งนา
อ๋อ เอาไว้ให้ชาวแม่ของเกี่ยวข้าวเล่นค่ะ
นึกว่าเอาไว้ให้พระพุทธเจ้ากิน
อ๋อ ที่จริง ชาวแม่ของเขามีร้านข้าวแกงเทวดากินอยู่แล้ว การเกี่ยวข้าวก็เลยกลายเป็นการละเล่นพื้นบ้านของแม่ของ
อ๋อ
ใช่
แค่การละเล่นจ้ะ
ส่วนนอกจากนี้นะคะ เรายังมีซูเปอร์ฮีโร่นะคะ MK City นะคะ และสุนัขคู่ใจของเขาค่ะ เอาไว้คอยปกป้องอารักขาชาวแม่ของค่ะ
เหมือนปิกาจูเลย
<laughs> ต่อจากนี้นะคะเราจะมีนะคะ มีลูกเกดมีบลูเบอร์รี่และแอปเปิลนะคะเอาไว้ให้ชาวแม่ของได้กินค่ะ
โอ้โห
และบ้านหลังนี้นะคะทำไมมีบ้านเดียว มีบ้านเดียวทำไม คนแม่ของมีกี่คน ทุกคนอยู่ในนี้ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เอาไว้ให้ชาวแม่ของทุกครัวเรือนนะคะ ได้อาศัยอยู่ในนี้ค่ะ จะได้กลายเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเดียวเพื่อความสุขกายสบายใจ จบการนำเสนอค่ะ
ถ้าเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านแม่ของจะเปลี่ยนชื่อเป็นหมู่
ขอบคุณค่ะ